5 โมงกว่าแล้วนะคะ เก็บของกลับบ้านกันค่ะ ชัตดาวน์เครื่องก่อนนะคะ เก็บของกลับบ้านค่ะ เลิกงานแล้วนะ 5 โมงกว่าแล้วค่ะ วันพรุ่งนี้วันเสาร์นะคะ ก็เก็บโน้ตบุ๊กกลับบ้านค่ะ โน้ตบุ๊กจะเป็นเครื่องส่วนตัวนะคะ เครื่องนี้เป็นเครื่องของส้มเองนะคะ ใช้มาตั้งแต่ปี 55 ค่ะ เวลาเก็บของกลับนะคะ ส้มก็จะเอาเมาส์กลับด้วยค่ะ แผ่นรองเมาส์ค่ะ อะแดปเตอร์เอากลับด้วยนะคะ เป็นสมบัติของเราทั้งหมดเลยนะคะ หอบหิ้วกันไปค่ะ วันจันทร์ค่อยหอบหิ้วมา เครื่อง ปิดแอร์ก่อนค่ะ ปิดแอร์ก่อน กลับทีหลังก็ต้องตรวจเช็คนะคะ ปิดแอร์ก่อนค่ะ ปิดแอร์ให้เรียบร้อย แต่ว่าไฟนะคะ แล้วก็เป็นปิดห้องจะมียามมาดูแลความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถอดปลั๊กก่อน ปิดสวิตช์ ถอดปลั๊กไฟด้วยค่ะ หอบหิ้วสัมภาระ หอบหิ้วสัมภาระเยอะแยะ ตะกร้ายังชีพนะคะ ตัวนี้จะเป็นตะกร้ายังชีพ ใส่ขนมมาขายด้วย ใส่กับข้าวนะคะ ในบางวันที่ไม่ได้เอาขนมมาขายนะคะ ไปทางนี้ค่ะ วันนี้จอดรถอยู่ด้านหลังค่ะ ไม่ได้จอดโรงรถค่ะ กลับบ้านกันค่ะ บางวันก็กลับเร็วนะคะ บางวันก็กลับค่ำ ถึงรถแล้ว กลับบ้านก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ